สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอเจียงแสนนะครับ จังหวัดเจียงไฮ้นะครับผม วันนี้เราจะมาตวยหาหรือว่าตามหาร้านอาหารนะครับ ที่มีร้านหนึ่งนะครับ ที่มีคนบอกว่าร้านนี้วิวสวยและอร่อยนะครับ ร้านนี้ชื่อชิลดูวิวนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ร้านนี้คนเยอะมากเลยครับผม บรรยากาศก็ดีครับ สุดยอดเลยครับผม ภายในร้านนะครับ บรรยากาศสวยงามมากเลยครับ เราก็มีโอกาสนะครับ เดินมาชมความงามของร้านเพื่อนเนาะ บรรยากาศดีครับ วิวสวยครับผม ชิลดูวิวนะครับ ดูวิวสมชื่อนะครับ วิวสวยงามมากเลยครับ ฝั่งตรงข้ามโน้นนะครับ ฝั่งโขงโน้นนะครับ อาจจะเป็นพี่น้องสปป.ลาวนะครับผม วันนี้มาทางครอบครัวเลยครับ ส่วนอาหารแต่ละอย่างน่ากินทั้งนั้นเลยครับผม เยอะมากเลยครับ เลือกกันจนบวาดบไหวนะครับ กับข้าวแต่ละอย่างนี้ลำๆกันทั้งนั้นเลยครับ กินจนหมดจนเสื่องกันครับ ทุกอย่างอร่อยมากเลยครับผม เพื่อนๆผ่านมาแถวนี้ก็แวะมาได้นะครับ มาชิวๆดูวิวกันนะครับผม ที่นี่เป็นมีดนตรีโฟกซองนะครับ เพื่อฟังกันตัวนะครับ แนะนำเพลงกันได้นะครับผม คือฝั่งโน้นนะครับ คือฝั่งน้ำโขงนะครับ ของพี่น้องสปป.ลาวยามค่ำคืนนะครับ สวยงามมากเลยครับผม มีจุดถ่ายรูป จุดเซลฟี่ สวยๆงามๆนะครับ คือเพื่อนๆนะครับ ที่มาทานอาหารอยู่ที่นี่นะครับผม ชิลดูวิวนะครับ เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่ว่าอาหารอร่อยแล้วก็วิวสวยนะครับ พี่น้องผ่านมาทางเชียงแสนก็อย่าลืมแวะเวียนนะครับ หลับมาใช้บริการของเพื่อนได้นะครับผม วิวสวยงามแต้ๆเลยนะครับ กินข้าวกันแล้วนะครับ มีกิจกรรมให้เล่นกันตัวนะครับ ก็ได้เวลาถึงเวลากลับกันแล้วนะครับ วิวสองข้างทางตอนกลับบ้านนี่นะครับ งามขนาดครับผม ดูแล้วบ่เบื่อนะครับ ขอบคุณนะครับที่ชมคลิปนี้นะครับ จนจบนะครับผม เอาไว้ปากันใหม่นะครับ คลิปหน้าหรือคลิปต่อไปนะครับ ว่าจะปาไปที่ไหนนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ